ต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ วันจันทร์ของวันที่ 6 นะครับ กันยายนนะครับ 2526 2564นะพูดไปแล้วก่อนเวลาก็ 18:10 ครับล้อใหญ่ครับทีนี้ครับ เล่นล้อใหญ่นะครับ ล้อใหญ่จะแตกต่างกับล้อเล็กนิดนึงนะครับ ล้อเล็กเนี่ยคนเล่นใหม่ๆผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะครับล้อเล็กนะครับส่วนล้อใหญ่เนี่ยมันเป็นล้อเดี่ยว มันก็เป็นล้อใหญ่หน้า มันกว้างดีนะครับมันไหลลื่นกว่าล้อเล็กเพราะราคามันแพงกว่านะครับอ่ะเริ่มครับ นะครับอย่างนี้ครับ ในส่วนตัวผมนะครับ เนี่ยไหลลื่นดีครับ ลื่นไหลมาก เวลากลิ้ง รู้สึกได้เลยว่ามันนิ่มครับ มันไม่กลือ กลือ ตัวล้อเล็กมันจะดังคลือ กลือเวลากลิ้งครับ ที่ผมปูผ้าสักหลาด เพราะว่าเวลาที่เหงื่อเราหยดเนี่ย มันจะไม่ลื่นแต่ถ้าเป็นพื้นกระเบื้องมันจะลื่นครับเวลาที่เหงื่อเราออกเยอะๆนะครับ เวลาที่ร่างกายเรามัน พีคๆเหงื่อออกเยอะๆนะครับ ทำสบายๆนะครับ ตามใจเราเลย เราถนัดยังไงเราก็ เล่นอย่างนั้นครับ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บใหม่ๆนะครับ ปวดตามนี้ ตามข้อ ก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยวอร์มร่างกายก่อนก็ได้นะครับ วอร์มก่อนให้ร่างกายเรารู้ว่า เราจะใช้งานเขานะครับ เปิดเพลง คลอเบาๆไปด้วย เพื่อได้อรรถรสสนุกสนาน เพลิดเพลินกับการเล่นครับ สรีระของท่านจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีแน่นอน ถ้าท่านเล่นลูกกลิ้งหรือว่าออกกำลังกาย อย่างสม่ำเสมอเช้าเย็นครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ